ผมพยายามจะใช้อุปกรณ์แบบที่หาได้ที่บ้านเลยนะอ่ะ อย่างนี้ กดลงไปที่เอว เอาลองดันขึ้น แบบนี้ นะครับเวลาเรายืดเนี่ยหลังทำอาจจะรู้สึกเจ็บ แสดงว่าอาจจะทำหนักไปสะโพกล่ะสะโพกทำงี้ครับขาไขว่ห้างทีนี้ถ้าใครติดพุงมีพุงใหญ่ๆนะพูดยาวมาดูวิธีการออกกำลังกายเลยดีกว่าทีนี้ อุ๊ยขออนุญาตออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายเราจะเริ่มจากท่าไหนก่อนผมสอนบ่อยมากเลยท่าออกกำลังกายสำหรับหลังถ้าไม่มีกระดูกสันหลัง ยกเว้นกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับถ้าคุณหมอบอกว่าเป็นกระดูกสันหลังเคลื่อนเราจะไม่ออกท่านี้แต่ถ้าใครที่เป็นแบบเหมือนที่บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะปวดหลังปวดเอวเนี่ยเราจะออกท่านี้ครับท่าเริ่มต้นคือท่านอนคว่ำอยากให้นอนคว่ำก่อนเนาะอ่ะหมอนเอาออกก่อน นอนคว่ำในลักษณะนี้ เราจะนอนคว่ำเพื่อจะให้หลังเราอยู่ในท่าที่เหมาะสมแบบนี้ก่อนนะ นะครับแล้วเราจะมีอุปกรณ์คือเป็นผ้าเนาะ ถ้าใครที่หลังแอนเนาะหลังแอนแบบจับดูหลังแล้วเป็นร่องน่ะหลังแอนแอนนะครับเราจะเอาหมอนมาลอง ที่บริเวณใต้ท้องเป็นผ้าก็ได้ครับเสร็จเป็นเป็นผ้าขนหนู พับแล้วก็ลองที่ใต้ท้องนะลองให้รู้สึกสบายๆนะครับแล้วก็นอน แบบนี้ ประมาณสักห้านาทีก็ได้แต่ถ้าใครที่ไม่ค่อยปวดนะนอนอย่างนี้รู้สึกเฉยๆธรรมดารู้สึกสบายดีแต่ก็ไม่ได้ปวดมากหรือว่านอนแล้วก็โอเคขึ้นน่ะ อยากจะทำต่อให้มันหนักขึ้นให้มันดีขึ้นก็คือดันพื้นใช่ไหม ดันในลักษณะนี้ แล้วก็ ถ้าใครไม่เจ็บไม่ร้าวลงก้น รู้สึกดันแล้วก็ทำได้นะครับอาจจะช่วงแรกๆอาจจะดันไม่สุดนะ แรกๆได้แค่นี้ฝืนหน่อยถ้าฝืนได้ก็ดีฝืนไม่ได้ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้เนาะ แบบนี้ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตก่อนเนาะ อ่าทำเป็นสิบครั้งก่อนนะ พอครบแล้วก็ตั้ง นะครับใครที่ปวดหลังอยู่ที่บ้านลองทำตามที่ผมบอกเลยก็ได้นะครับ อ่าแล้วพักเช็คอาการเอออาการเป็นยังไงบ้างอาการที่ปวดอยู่ที่สะโพกดีขึ้นอาการที่ปวดที่หลังมันเบาขึ้นเราทำต่อได้ นะครับเราควรจะต้องฟังก์ชันหมายถึงว่าการดันพื้นพวกนี้มันต้องเป็นเรื่องปกติของคนทั่วๆไปคือเราต้องทำได้นะ ไม่ได้หมายความว่าเราทำไม่ได้ถ้าเราทำไม่ได้แสดงว่าเรามีปัญหาแล้วไง ของตัว facet joint ก็ดีของหมอนรองกระดูกก็ดีของเส้นประสาทก็ดี พวกนี้เราต้องทำให้ได้นะครับในในในสุดท้ายแล้วเราเรียกว่าฟังก์ชันของหลัง มันเป็นการทำงานของหลังในท่าแอนหลังเนี่ย นะครับผมสังเกตเนาะเราจะไม่ดันจน เชิงกรานเราลอยขึ้นมานะและหลายท่านดันผิดนะดันลอยขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เราล็อกแค่ตรงบริเวณเอว แล้วเชิงกรานเราติดนะเดี๋ยวผมจะมีวิธีให้ แบบนี้ ทีนี้พอเราเริ่มดันสิบครั้งแต่ละครั้งเนี่ยดีขึ้นเราจะดันให้นานขึ้นโดยการดันค้างได้นะครับ ดันค้างแล้วก็ถอนหายใจยาวๆทำไปสักประมาณห้านาทีก็ได้ นะครับถ้าไม่ปวดนะ แต่ระหว่างที่เราดันอย่างเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันแน่นมันมันตึงมันรั้งที่บริเวณกลางหลังแล้วมัน มันมันสบกันมันขบกันมากที่ที่ตัว facet joint อ่ะ เราก็อาจจะพักแป๊บหนึ่ง เราเช็คอาการ โอเคไหม พอได้เนาะนี่สำหรับอาการปวดที่บริเวณกลางหลังก่อนเลยนะหรือว่าปวดที่สะโพกก็ทำได้เหมือนกัน นะครับจะสังเกตว่าปวดสะโพกนะปวดก้นเนี่ยปวดก้นนะแต่ดันพื้นเนี่ยทำไมปวดก้นมันดีขึ้นหรือทำไมปวดมากขึ้น เพราะอาการปัญหาไม่ได้อยู่ที่ก้นเนี่ยครับปัญหามันอยู่ที่หลัง หลายๆท่านเป็นกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทที่ก้นนะกล้ามเนื้อเกร็งที่ก้นแล้วบอกว่ามีกล้ามเนื้อหนีบ แต่ว่าเวลาออกกำลังกายท่าดันพื้นกล้ามเนื้อที่ก้นเบาขึ้นหรืออาการชาที่ขามันดีขึ้น เพราะว่าอาการอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีโครงสร้างในการเป็นแค่โครงสร้างเดียวที่ก้นก็เป็นครับแต่ว่าที่อื่นก็มี ดังนั้นถ้าเรารักษาแค่จุดจุดเดียวอาจจะไม่ดีขึ้นก็ได้ มีหลายท่านบอกว่า เอ่อ กล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทมาห้าปีแล้ว นวดคลายกล้ามเนื้อทำท่ายืดเส้นประสาทที่สะโพกอะ ทำยังไงมันก็เหมือนจะเบานะแต่มันก็ไม่หาย ก็ลองต้องลองไปตรวจที่ที่หลังดูไปดูดูเรื่องของการทับเส้นประสาทพวกนี้ มันเป็นกลุ่มอาการหนึ่งเท่านั้นครับมันไม่ได้หมายความว่าเราปวดสะโพกร้าวลงขามันคือกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทมันคือกลุ่มอาการหนึ่งว่าปวดหมอนรองกระดูกทับเส้นก็เป็นกลุ่มอาการเดียวกันได้เหมือนกัน โอเคไหมแต่แค่มันใช่ไม่ได้ตรงจุดว่าเฮ้ยมันมาจากหมอนรองกระดูกทำไมมาปวดก้นหมอนรองกระดูกก็ปวดก้นได้ครับหรือจะปวดแค่ขาเลยก็ได้หรือจะแค่ชาที่ปลายเท้าก็ได้เหมือนกัน โอเคเนาะอ่ะต่อนะ เมื่อกี้ผมบอกให้ค้างแล้วนะ step ที่สาม step แรกแค่นอน step สองอาจจะตั้งศอกก็ได้อ่ะ step สองตั้งศอกแค่นี้ นะครับค้างเนาะ step สามให้ดันขึ้นสุดแล้วก็ลงดันสุดแล้วก็ลง step สามนะ step สี่อ้าวพักขาพับขาเข้าแล้วดัน มันจะตึงมากขึ้นนะครับ นะครับเวลาทำทำแค่สิบครั้งก่อนนะครับ step สุดท้าย step ที่ห้าให้ดันค้างแล้วถอนหายใจออกแล้วค้างไว้ประมาณสักห้านาทีหรือสิบนาทีก็ได้ แต่ถ้าไม่ไม่ไหวไม่เป็นไรนะค่อยๆทำนะครับแล้วจริงๆช่วงที่เป็นมากๆเป็นหนักๆคือคุณต้องทำทุกชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเราจะทำ อย่างน้อยๆก็ดันพื้นสิบครั้ง รอบหนึ่งแต่พอเราเริ่มดีขึ้นจะห่างออกก็ไม่เป็นไรนะครับหลายๆท่านที่บอกว่าทำจน ทำบ่อยมากทำมาห้าปีแล้วไม่หายก็ลองดูว่าเราทำเนี่ยที่ที่ผมสอนหรือเปล่า โอเคเนาะพอได้เนาะ เสร็จแล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันหนักขึ้นมีอีกวิธีหนึ่งในกรณีที่แบบเชิงกรานมันยกขึ้นมาแล้วก็ทำแล้วรู้สึกมันปวดนะครับเราใช้ผ้าขนหนูแบบนี้แหละ ดูนะ อันนี้ก็ดีมันเป็นการลดการกดทับของหมอนรองกระดูกได้ดี พับผ้าอย่างนี้เลยทุกคนน่าจะมีผ้าขนหนูที่บ้านใช่ไหม <laughs> ผมพยายามจะใช้อุปกรณ์แบบที่หาได้ที่บ้านเลยนะอ่ะ อย่างนี้ กดลงไปที่เอว ที่หลังก็ได้อ่ะแบบนี้ เอาลองดันขึ้น แบบนี้ นะครับ ไม่ดีเว้ยแบบนี้ดีกว่าจริงๆมันต้องมันจะต้องต่ำๆแบบนี้ นะโอเคแบบนี้พอได้ อย่างนี้นะครับหนึ่ง สอง เหมือนมีคนกดหลังให้ไหม แต่มันจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อึ๊บสาม อยากให้มันได้ต่ำๆนะครับพยายามให้ได้ต่ำที่สุด ผ้าอาจจะยาวกว่านี้หน่อยสี่ ห้า ผมทำให้ดูสิบที หก แต่ว่ามันจะเมื่อยแขนมากเลยนะหลายคนบอกว่ามารักษาปวดแขนปวดไหล่ เก้าและ สิบครับแล้วพักครับ แล้วเช็คอาการเนาะ โอเคไหมครับ พอได้ไหม ใช้ผ้านะ กดลงที่หลัง ช่วงช่วงเอวเลยนะช่วงช่วงหลังช่วงนี้ครับช่วงนี้จะดีแต่ว่าผ้ามันอาจจะสั้นไปมันก็เลยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยกดลงตรงๆอ่ะ หนึ่ง สอง โอเคนะ พอได้เนาะพอได้เนาะเดี๋ยวผมจะทำอีกหลายท่า <laughs> สิบครั้งโอเคมีใครทำอยู่ไหมเนี่ย ดูอยู่ไหมครับ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับเหนื่อยนะครับเนี่ย <laughs> โอเคครับพอได้ไหมนี่คืออาการปวดที่บริเวณหลังประมาณนี้เนาะประมาณช่วงเอวแล้วก็ช่วงสะโพกถ้าทำเสร็จแล้วอาการดีขึ้นแต่เรายังมีอาการตึงที่เอวอยู่นะเดี๋ยวผมจะสอน พอมันเป็นอาการตึงที่เอวเราจะคลายกล้ามเนื้อเอวโดยการทำแบบนี้ครับมาดูนะครับ นอนเลยเอวนะเอวนะ เอวคือ อ่า คิว แอล Quadratus Lumborum ปุ๊บท่าที่หนึ่งแบบนี้ครับ สอนบ่อยแล้วล่ะอ่า จะได้ดูคลิปเดียวไปเลย คอไม่ต้องยกก็ได้ หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก บางคนมันจะตึงตรงนี้ฮะผมรู้ก็รู้สึกตึงแล้วเนี่ยแต่อยากให้ตึงคือให้ตึงตรงเอวตรงนี้นะครับ อ่าโอเคพอได้ ถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันตึงเอวน้อยให้สองเข่าเลยนะ นะครับเสร็จแล้วประมาณนี้ ผ่อน เข้าหาตัวเอง เข้าได้เยอะก็ดีครับกอดได้เท่าไหร่ก็เท่าใครกอดแล้วเจ็บก็ไม่ฝืนเนาะ นะครับประมาณนี้ได้ไหม พอได้เนาะสำหรับเอวนะสำหรับเอว โอเคไหมครับทีนี้ ต่อมานะไปต่อได้ไหม ไปต่อได้เลยไหมครับถามอะไรเนี่ยได้นะได้เนาะต่อนะ ต่อมาเราจะยืดเอวด้านข้างบ้างคือตรงนี้ แบบนี้นะครับ มันจะได้สะโพกด้วยแหละตัวนี้ ตัวเราไม่บิดตามนะเราล็อกแล้วก็ยืดตรงนี้ ใช้มือดึง ถอนหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวแล้วยืด ตึงมากเลยครับตรงนี้ รู้สึกตึงฮะ แล้วผ่อนซ้ายขวาทำทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเน้นข้างที่มีอาการปวดนะครับ ผ่อนสอง ปึ๊บ ประมาณค้างไว้สามสิบวิสามรอบ ถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่คลายก็ห้ารอบก็ได้ โอเคไหมครับแต่ทำประมาณนี้ก็พอเสร็จแล้วต่อมาที่สะโพกนะ กอดเข้าหาไหล่อีกข้างหนึ่งตรงนี้อันนี้ยืดสะโพกนะครับลงมาสะโพกแล้วนะ ถอนหายใจยาวๆกล้ามเนื้อจะคลาย โอเคไหมผ่อน พอได้เนาะ นะครับทำทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยนะครับ เวลาเรายืดเนี่ยหลังทำอาจจะรู้สึกเจ็บ แสดงว่าอาจจะทำหนักไปนานไป ต่อไปเราก็ทำเบาลงโอเคไหมแต่ว่าอย่าไปแบบ ถ้ายืดไม่ถึงมันจะไม่รู้สึกอะไรเลยเนาะแล้วก็เอ่ออาจเจ็บนะแสดงว่าเราทำถูกท่าละถูกที่นะเจ็บถูกที่นะเจ็บตรงนี้แสดงว่ามีปัญหาตรงนี้ โอเคต่อนะอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกันครับ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวแล้วยืดอันนี้ ข้างซ้ายทำให้ดูเนาะ ถ้าเป็นเอวเหมือนกัน เหมือนกันนะครับ ชันเข่าขึ้นแบบนี้ตั้งฉากงองอเข่างอสะโพกแล้วก็ผิดตัว เก๋ไหม พอได้ไหม นะครับต่อนะครับตรงสะโพกล่ะสะโพกทำงี้ครับขาไขว่ห้างทีนี้ถ้าใครติดพุงมีพุงใหญ่ๆนะหรือว่าทำงี้ไม่ได้ให้จับขาเข้ามาแบบนี้แล้วก็จับที่บริเวณข้อเท้าแล้วดึงเข้าหาตัวอย่างนี้ก็ได้เพื่อจะยืด ถ้าติดพุงนะยืดขาข้างเดียวแต่ถ้าไม่ติดพุง เดี๋ยวทำให้ดูก่อนให้ค้างไว้สามสิบวิ พอได้ไหม โอเค ถ้าไม่ติดพุงแบบนี้ครับเอามือสอดเข้ามาในช่องขาจับเข้ามาจะจับตรงนี้ก็ได้ หรือจับไม่ถึงเอาตรงนี้ก็ได้ โอเคน้องมันจะตึงตรงนี้มากเลยครับเราอย่าให้มันตึงจนฉีกนะเอาแค่รู้สึกแบบตึงๆสบายๆทำเสร็จต้องสบายนะครับถ้าใครทำแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยอาจจะไม่ใช่แต่ทำเสร็จต้องสบายแต่ถ้าเจ็บเกินไปก็ไม่ไหว นะเอาเท่าที่ได้โอเคไหมพอได้เนาะ เสร็จแล้วทีนี้ถ้ามีเส้นประสาทล่ะให้คนที่ปวดร้าวลงมาตรงนี้ล่ะเราจะทำไงเราทำงี้ครับเอา ผ้านะผมจะสอนแบบ คร่าวๆแบบนี้ เหยียดขาลงตรงตรงผ้าเนาะเหยียดเข่าแล้วก็ดึงขึ้น ผ้าขนหนูเนี่ย มีอยู่แล้วนะฮะทุกบ้าน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผ่อน อ่าเราก็อาจจะทำสามสิบค้างไว้สามสิบทำสามเซต อยากให้ตึงขึ้นผมมีวิธีนะถ้าอยากให้ตึงกว่านี้ ดูนะถ้าอยากให้ตึงเนาะ แล้วก็ดึงขึ้นแล้วก็ก้มคอ โอ้ตึงมากเลยไม่ไหวแล้วกลับมานะครับการยืดพวกนี้จะเป็นการยืดเส้นประสาทเพื่อทำให้เส้นประสาทที่มันชาหรือปวดที่เส้นประสาทมันจะเบาลง โอเค ประมาณนี้แหละ พอได้ไหมพอได้เนาะเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวสำหรับ อาการที่มาจากพวกหมอนรองกระดูกเพียวๆเลยหรือกล้ามเนื้อเพียวๆหรือ facet joint เดี๋ยวจะมาสอนให้อันนี้แบบเอาแบบรวมๆไปใช้ก่อนนะครับถ้ามีคำถามก็ถามเข้ามาใน ไลน์ ของเราได้นะทิ้งมาใน ไลน์ แอดก็แอดบัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี นะครับแอดบัณฑิตคลินิกครับส่วนถ้าใครอยากจะรักษากายภาพบำบัดก็โทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด อะไรนะศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ดครับศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ดครับเป็นเบอร์คลินิกของเราก็โทรนัดหมายล่วงหน้าได้ครับส่วนถ้าใคร อยากจะปรึกษาทางเพจ Facebook ของเราที่กำลัง live อยู่เนี่ยได้นะครับก็มาใน inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับฝากกดไลค์กด See First ให้พวกเราด้วยเนาะแล้วก็ YouTube Channel ฝากกดติดตามกดกระดิ่งสองทีนะก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆเวลาเรา live เสร็จเราก็ไปลงให้แล้วก็เราจะมีคลิปเกี่ยวกับการดูแลเบื้องต้นที่มันแบบดีๆละเอียดกว่านี้นะครับให้ด้วยนะครับโอเคคอมเมนต์เข้ามาครับแล้วเดี๋ยวจะไล่อ่านในคอมเมนต์เนาะตอนนี้ถ้ามีคำถาม ทิ้งเข้ามาใน ไลน์ แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ปวดหลังนะเพราะว่าในกลุ่มของพวกเราเนี่ย ปวดหลังเยอะเลยเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับปวดหลังมากๆนะครับแล้วก็ต่อมาปวดคอปวดไหล่รอติดตามแล้วกันอยากจะให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็ทิ้งไว้ในอะไรนะคอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวมาตามอ่านนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคน รักษาตัวเองให้ดีนะครับช่วงนี้ work from home ก็ ดูแลตัวเองแล้วก็จะได้กลับไปทำงานได้เต็มที่พอหมดโควิดแล้วแล้วพบกัน live หน้าครับท่านที่อยากมีความรู้เรื่องสุขภาพสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดเห็นก่อนใครท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับส่วน YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับจะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับสุขภาพให้ท่านทุกวันเลยนะครับส่วนท่านที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ ไลน์เข้ามาได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับ ไลน์ ไอ ดี แอทบัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี แอทบัณฑิตคลินิกครับส่วนท่านที่ต้องการจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด สามารถนัดหมายได้ทั้งสองสาขาของพวกเราเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.